สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมอีกแล้วนะคะ คือวันวันก่อนคือฝนตกนะคะ ฝนตก เมื่อกี้ก็ฝนตกเพิ่งหยุดไปนะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ ว่าจะทำอะไรฝนก็ตก แล้ว บางทีก็เออคิดอะไรไม่ออกวันนี้ถ่ายอะไรดีวะแบบเนี้ย คือสองสามวันก่อนอะผู้ติดตามหนูมีแค่ร้อยกว่าเอง หนูตื่นมาหนูมาเห็นผู้ติดตามขึ้นตั้งสองร้อยกว่า คือมันขึ้นเร็วมากอะขึ้นเร็วผิดปกติอะคือหนูก็เออตกใจดีใจแล้วปกติขึ้น แบบว่าสองสามวันขึ้นแค่คนสองคนใช่ไหม คือหนูนอนไปหนูตื่นมาขึ้นตั้งสามสิบคนสี่สิบคนหนูก็ดีใจนะคะ เอ่อสำหรับคนอื่นที่มีผู้ติดตามเป็นหมื่นๆพันๆนะเขาคงไม่คิดอะไรหรอกนะคะ แต่สำหรับหนูคือหนูเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ใช่ไหมนะคะ แต่มีผู้ติดตามขึ้นเอ่อแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจแบบเนี้ยขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ก็ บางคอมเมนต์ที่หนูไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางที YouTube มันไม่แจ้งเตือนอะไม่แจ้งเตือนแล้วหนูก็ไม่รู้นะคะ หนูไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นไม่เห็นทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าไม่ไม่เข้าไปดูใต้คลิปอะ คือบางทีมันไม่แจ้งเตือนหนูก็เลยไม่ได้คอมเมนต์นะคะ พอดีฝนตกอะ ฝนตกแล้วก็อืมอากาศร้อนร้อนร้อนหนาวแบบเนี้ย ก็เลยเป็นหวัดนิดๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วก็ กดให้หนูหนึ่งแชร์นะ แชร์ให้หนูหนึ่งแชร์ นะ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  ช่วยแชร์ให้หนูหนึ่งแชร์นะคะ กดหนึ่งไลค์แชร์ กดหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งแชร์ นะคะนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ ก็ถ้าใครที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนู <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ คือตอนนี้ วันนี้ก็คิดอะไรไม่ออกนะคะ แต่ก็มันก็จะเย็นแล้วเมื่อกี้ฝนตกแล้วก็เพิ่งหยุดไปนะคะ ก็เลยอืมไม่กินมาม่ามานานนานแล้วตั้งแต่มาแม่สายนะคะ อยากกินมาม่าผัดนะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่าเดี๋ยวหนูวันนี้ก็จะมาทำมาม่าผัดให้กินนะคะ ผัดใส่ผักกาดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำก็ไปเข้าเซเว่นก่อนนะคะ เพราะตอนนี้มาม่ายังไม่มีเออไปซื้อมาม่าก่อนแล้วก็ไปเข้าตลาดก่อนนะคะ เพราะต้องไปซื้อผักกาดที่ตลาดนะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าเซเว่นแล้วนะคะ เดี๋ยว บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ดูท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าเซเว่นก่อนนะคะ ก็คนเยอะอยู่นะคะ กลางวันอย่างนี้ มีคนเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ ชอบรสนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป สองถุง อ่าสามถุงเลยนะคะ
มีคอมเมมเบอร์ไหมคะ
นี่ค่ะ
ของสี่บาท
ทางนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะคะ แต่ว่า ทางหน้าร้านเมื่อกี้คือท้องฟ้ามืดมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อมาม่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อ เอ่ออะไรนะ เขาเรียกอะไรวะกะละมังเหรอเออ พูดไม่เป็นนะคะ พูด พูดไม่ชัด พูดไม่เป็น ถาด เออคิดไรแล้วเขาเรียกถาดนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อถาด ไปซื้อถาดนะคะ ไปซื้อถาด ถ้ากล้องมันสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเออมือขับมอเตอร์ไซค์ข้างหนึ่งนะคะ ก็ที่นี่นะคะ เดี๋ยวจอดข้างนี้ก็ นี่นะคะ กว้างมากเลยมีทุกอย่างเลยนะคะ คือ อันนี้จะเกี่ยวกับเอ่อเครื่องใช้ กับข้าวนะคะ มีมีด มีถาด มีถ้วย มีทุกอย่างเลยนะคะ เอ่อพี่คะ ถาดอยู่ทางไหนเหรอคะ ค่ะ ไม่ใช่ทานถาด นี่นะคะ ตามเข้าไปก็ มีจานมีอะไรสวยๆ
ตรงไหนข้างในสุดเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ตรงไปตรงไป ได้ อือหือ ซื้อไปหนึ่งอันไหมอะที่บ้านหนูก็ไม่มี เอาอันหาอันเล็กๆไปก็ได้นะคะ เพราะว่าหนู ไม่ค่อยผัดอะไรเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวดูราคาก่อน ประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง ประมาณนี้ นี่นะคะหนูที่หนูหาคือจะเป็นถาดแบบนี้นะคะคืออยากได้เล็กกว่านี้นิดนึง ดูรูไปก่อนประมาณนี้เหรอ ยี่สิบบาท เอออันนี้ก็น่าจะได้นะคะแบบนี้ก็กำลังดีนะคะแต่ว่าเรากินไรใส่ถาดกินแบบเนี้ย มันจะดูน่ากินน่าอร่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ทั้งกระทะแล้วก็ถาดแล้วนะคะตอนนี้เราก็ไปเลย ไปเลย ตอนนี้หนูก็ซื้อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทางลัดนะคะเดี๋ยวหนูจะไปตลาดอีกนะคะ เราจะไปตลาดนะคะ ทางนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะอุ้ยดอกไม้สวยๆสีเหลืองเต็มถนนเลย ข้างทางบรรยากาศดีดี นี่นะคะโรงเรียนจีนหนูยังไม่เปิดนะคะก็เขาก็เลื่อนเปิดเทอมไปอีกแล้วนะคะตอนแรกคือจะเปิดเลื่อนห้าวันที่สิบเจ็ดนะคะก็เขาเลื่อนมาเป็นเอ่อเลื่อนหกวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งก็เป็นวันนี้นะคะแต่ก็เออเขาก็ ฉีดวัคซีนอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเลื่อนเปิดเทอมอีกแล้วนะคะเลื่อนไปเป็นวันที่สิบสี่นะคะแล้วก็ต้อง ต้องรอไปก่อนนะคะรอรู้สถานการณ์ก่อนนะคะ วัดอุณหภูมินะคะ อันนี้ยี่สิบเนาะคะ ทางนี้สิบบาท เดี๋ยวเอายี่สิบสมัด เอามัดหนึ่งค่ะ ยี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะเราก็ซื้อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปแล้วนะคะ ถนนมันแคบนิดนึงนะคะ ก็จะมีขายผักนะคะทางนี้จะเป็นผักทางนู้นจะเป็นผลไม้นะคะแต่ก็มาทางนี้จะได้มีผักนะคะ ก็จะได้ไม่ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆเขาทั้งหมดนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะคนเยอะนะคะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วหนูต้องกลับไปถ่ายวิดีโอต่อนะคะ นี่นะคะหนูกลับมาถึงบ้านก็ฝนตกเลยนะคะ ดูฝนตก ท้องฟ้าโอ้โหมืด นี่นะคะเราก็ใส่น้ำเดี๋ยวไปต้มก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็แกะมาม่าใส่ในเอ่อถังกระมังของเราเสร็จแล้วนะคะคือถ้าจะเอากระมังเป็นยางโกมันทนน้ำร้อนไม่ได้นะคะก็เลยเอาหม้อหุงข้าวมาใส่นะคะนี่นะคะน้ำร้อนเราก็ร้อนแล้วนะคะก็น้ำร้อนลงเข้าไปอย่างนี้เลย โอ้โห ตอนนี้เราก็มาเลิกผักกันก่อนนะคะหลังจากที่เราแช่มาม่าไว้ ก็เลิกผักใส่ในกระมังนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะมาม่าเราก็ ลวกลวกแล้วก็เอามาล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะนี่คือผักของเรานะคะก็ล้างเสร็จแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาค่ะมาน่ากินจังเลยจานใหญ่จังเลยนะคะ ถ้าใครอยากกินก็มากินด้วยกันได้นะคะเยอะมากเลยมาลุ้นกันว่าหนูจะกินหมดไหมคะ เออมาลุ้นกันว่าหนูจะกินหมดนี่ไหมนะคะแล้วก็ เมื่อกี้ตอนหนูทำก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าหนูลืมกดปุ่มถ่ายนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะหนูก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะก็พริกมาม่าเขาคือมีพริกมีทั้งน้ำมันมาหมดแล้วใช่ไหมคะหนูก็ลวกมาม่าแล้วก็ เอาผักไปล้างมาแล้วก็แล้วก็น้ำมันของเราใส่ไปนิดนึงแล้วก็น้ำมันมันเดือดแล้วแล้วก็มาม่าทอกเข้าไปเลยผัดมาม่าก่อนแล้วก็ใส่ผักนะคะแล้วก็เราผัดสุกแล้วเราก็เอาพริกมาม่ากับน้ำมันมาม่าที่เขามีมาให้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็คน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 แล้วก็สุกแล้วนะคะแล้วก็ถ้าพริกมันจืดนะคะแล้วก็เกลือชูรสเพิ่มอันนี้คือไม่จืดนะคะคือหนูซื้อมาสามถุงพริกมันก็มีสามถุงไม่จืดเลยหนูก็เลยไม่เพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วมากินด้วยกันค่ะ อือหือ อร่อยมากเลยนะคะ ถาดนี้คือถาดที่เราซื้อเมื่อกี้นะคะตั้งใจซื้อถาดใหญ่ๆมาใส่เพื่อให้ดูแบบว่าเออเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ถือว่ามากินโชว์ก็แล้วกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะกินด้วยกัน แค่ทำผัดมาม่าโชว์ก็ หมดไป สองร้อยกว่าแล้วนะคะคือมาม่าสามถุงห่อละสิบห่อละหกบาทสามถุงก็ ก็สิบแปดบาทนะคะแล้วก็เมื่อกี้หนูซื้ออะไรก็ไม่รู้ในเซเว่นอ่ะอ๋อนมสิบบาท ในเซเว่นก็หมดไปสามสิบบาทแล้วถาดก็ยี่สิบบาทนะคะเพราะมันซื้อ เมื่อกี้ซื้อ อืม ถาดยี่สิบบาทนะคะแล้วก็หม้อเอ่อ กระทะอืมกระทะก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะคะก็แค่จะทำผัดมาม่า โชว์ก็หมดไปสองร้อยกว่าแล้วนะคะ ก็ตั้งใจตั้งใจไปซื้อตั้งใจอยากให้มันแบบดูใหญ่ๆแล้วก็อยู่สวยๆ หม้อหนูก็ต้อง หม้อหนูที่กระทะที่ไปซื้อก็เพราะว่ากระทะหนูมันบางนะคะมันเร็วมันจะติดหม้อที่ไปซื้อก็มันจะหนากว่านะคะก็เลยลงทุนไปตั้งใจถ่าย อร่อยมากเลยนะคะมาม่าผัด วันนี้มาหน้าสดไม่ได้ทาอะไรเลย <laughs> ถ้าใครที่มีหม้อมีกระทะมีถาดอะไรอยู่แล้วก็ถ้าจะทำกินก็หมดไม่กี่ละหมดไม่กี่บาทหรอกนะคะ มาม่าก็ไม่กี่บาทผักก็ไม่กี่บาทผักยี่สิบบาทนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าถ้ากินหมดนี่แล้วน้ำหนักจะขึ้นกี่กิโลก็ไม่รู้นะ <laughs> ยังไม่ครึ่งเลยอะ พอดีทั้งอร่อยทั้งหิวข้าวนะคะก็เลยไม่ทันพูดอะไรนะคะ ร้อนมากเลยอะโอ้ยเหงื่อออกหมดแล้ว อิ่มมากเลยอ่ะ กินไม่ครึ่งเลย อิ่มมากจริงๆสรุปก็คือกินไม่หมดนะคะ อิ่มอ่ะคือเมื่อกี้กิน น้ำนมหนึ่งกล่องนะคะตอนไปเข้าเซเว่น แล้วก็กินน้ำ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะคืออิ่มมาก <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย